สวัสดีครับพี่น้องอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับผม มาเบิ่งหนอนกอครับพี่น้อง ตัวเป็นๆเลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง อยู่กับหน่อกล้วยหอมนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อยู่กับหน่อกล้วยหอมครับผม ตัวใหญ่ครับผม หนอนด้วงพี่น้อง นี่ครับผม กำลังซ่อนใช่ครับผม เห็นตัวเป็นๆเลยพี่น้องนี่ นี่ เป็นหนอนด้วงครับผมพี่น้อง คือหนอนด้วงต้นมะพร้าวครับผมนี่ คล้ายๆกันอยู่ ตัวเป็นๆเลยครับผม เห็นด้วยพี่น้องเลย มันกำลัง ถอยลงครับผม กำลังถอยลง ปกติจะอยู่หลักคนเหงาครับผมพี่น้อง ถอยลงไปครับ นี่แหละครับผมนอเป็นนอนก่อ พี่น้องมันจะเน่า นี่มันจะเน่าเลยครับผมพี่น้องนี่ นี่นอนก่อครับผมพี่น้องนี่ ตัวเป็นๆเลยครับผม บ่เหลือครับพี่น้องนี่ ปลูกในแปลง จะมีต้นหนึ่ง ครับผม หรือว่าจะหลายกว่าหลายต้น หลายกว่าต้นหนึ่งครับผมพี่น้อง แล้วแต่ครับผม ไทยเห็นตัวเป็นๆเลยพี่น้องนี่ ครับผมสีบ้างครับผม หัวมันจึงแดง หัวมันจึงแดงครับผมนอนก่อ นี่ ครับผม กัดกินทุกอย่างเลยพี่น้องนี่ โดยเฉพาะ ก่อกล้วย เรียกว่านอกกล้วยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม แล้วผมจับขึ้นมาให้เบิ่ง กัดกัดเยอะเลยพี่น้อง กัดคือปวกเลยครับผมว่า นอน เขียวมันคือเขียวปวกนะพี่น้อง เบิ่งฟันมัน นี่พี่น้องนอนก่อ คือนอนดวงมะพร้าวนี่แล้วไหมพี่น้อง นอนดวงมะพร้าว ครับผมคล้ายๆกันอยู่ นี่พี่น้องนอนก่อ เห็น เห็นอยู่แปลงนี้เลยพี่น้อง ที่ปลูกไว้ มีให้เห็นตัวเป็นๆโดยเฉพาะตัวนอนก่อ อืม นี่ คือ คือเขียวปวกเนี่ยนะพี่น้อง คือเขียวปวก สูบเมียนอบัด สูบเมียนอบัด ครับผม หนอนกอพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ที่เขามารับชมทางช่องภูผาพาลุยสวนครับพี่น้อง หลังจากบุญบุญดันซี่บุญบ้านผ่านไปแล้ว ลงทำงานต่อครับผม บู เห็นไหมพี่น้อง หนอนกอมีแต่น้ำ พี่น้องโอ้ เสียหายครับผม นอนนี่ นอนนี่เสียหายแล้ว ได้มาสอมไม้ครับผม ปกคลุมโดยฟางครับผมพี่น้อง ปกคลุมโดยฟาง อ่า วันนี้ได้มาไล่ตัดนอครับผมพี่น้อง ในตัดนอทั่วแปลง แปลงนั้นเกิดถือว่างามแล้วพี่น้องนะบ่ได้อวยเด้อครับเด้อ กำลังงามครับผม เหลือแต่ใส่ปุ๋ย ตัดนอแล้วเอาปุ๋ยมาใส่ครับผมพี่น้อง ปุ๋ยผสมสูตรเองครับผม ซื้อยูเรียเม็ดดำเม็ดแดงมาผสมสูตรใส่ครับผมพี่น้อง แปลงนี้ก็ทยอย ขุดนอว่าจะปลูก อ่า ในช่วงรอบต่อไปพี่น้อง ไทยเบิ้งครับผมพี่น้องนี่ ตัดนอทุกต้นเลยครับผม กับประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ตัดให้ ให้เหลือไว้จัก เออบ่ไก่คืบหนึ่งครับผมพี่น้อง เหลือบ่เกินคืบหนึ่ง ตัด นี่ครับผม ลักษณะการตัดของผม ให้เหลือบ่ เกินคืบหนึ่งได้พี่น้องนะ ให้เหลือบ่เกินคืบหนึ่ง ตัดให้อยู่ประมาณนี้แหล้วครับผม เพราะว่า นอ อยู่ในช่วงเดือนหนึ่งแล้วครับผม เรียกว่าสามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่ง อ่ะกับประมาณนี้แหล้วครับผมพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามและรับชมด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับผม